สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
ครับผมครับหลายๆก็หลายๆคนขอมานะครับผมอยากจะเห็นมุมในห้องทำงานหรือสตู GGenjoy นะครับผมมาเดี๋ยวผมจะมาให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มที่มุมแรกกันเลย และมุมแรกนะครับนั่นก็คือนี่เลยคือคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือมุมที่ใช้สำหรับตัดต่อนะ อันนี้ผมใช้โทรศัพท์อัดนะครับ จะสังเกตว่านี่กล้องตัวนี้นะครับ ผมจะตั้งเอาไว้ที่หลาย ๆ คนที่เห็นนะครับ หลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาก็จะเป็นที่มุมที่ผมนั่งนะครับ ก็คือจะใช้ตัวนี้แล้วก็มีไมโครโฟนตัวนี้นะครับ หูฟังตัวนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ ก็มีโคมไฟหนึ่งดวงนะครับ ที่ไว้สำหรับให้มันสว่างๆนะเอออันนี้ก็จะเป็นมุมแรกนะครับผมสำหรับนี่สตูดิโอของผมนะครับ คอมจะอยู่ข้างล่าง นี่สายไฟอาจจะรกไปหน่อย อันนี้กล่องโมเดลนะ เออ นี่มุมแรกนะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูมุมต่อไปกัน และมุมต่อมานะครับผมนั่นก็คืออ่าจะสังเกตว่าที่ผมอัดนะครับ ข้างหลังมันก็คือจะเป็นโมเดลต่างๆนะครับ นี่ก็คือตามนี้เลยนะครับโอ้อย่าถามถึงมูลค่านะ มันเยอะมากอย่ามันเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวผมไปให้ดูใกล้ๆดีกว่าว่าผมมีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมมาแล้วเรามาเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ นี่บรรดาหอยๆทั้งหลายนะ นี่ก็คือจะเป็นส่วนของที่ผมเก็บสะสมนะครับ ข้างบนก็คือจะมีผลไม้ปีศาจแล้วก็มีลูฟี่เกียร์สี่นะครับอ่ากรอบรูปเป็นลอกับลูฟี่นะครับผมถัดมาก็จะเป็นนี่แก๊งโซโลนะครับ แล้วก็ผมกำลังเก็บเรซินนะ นี่ ดับเบิลยู สิบเจ็ด งานมันยังมาไม่ครบนะครับนะรอรออันนี้จะเป็นช่องของซันจินั่นเองนะครับ เออ ที่ผมสะสมเอาไว้นะซันจิก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ข้างล่างถัดมาอันนี้จะเป็นช่องของนี่นะครับจุลคิวมีฮอคแล้วก็เพโลนานั่นเองที่สะสมนะครับ ก็คือจะมีงานเรซินตัวนี้ด้วยนี่ นี่ตัวนี้นะครับ มาข้างๆครับก็จะเป็นนี่เป็นเรือของโจรอ่าไม่ใช่สิกองทัพเรือนะครับ แล้วก็มีนี่จอมพลสามคนนะครับเอ้ข้างล่างต่อมานี่ อันนี้ก็จะเป็นช่องของโซโลนะ แล้วก็ข้างหลังก็คือจะมีโบอา มีลูฟี่ แล้วก็มีนามินะครับ อันนี้เออต่อมาครับผมก็อันนี้จะเป็นช่องเรือนะครับ Thousand Sunny แล้วก็ Going Merry นะครับ นี่ แล้วก็มีงานฉากเล็กๆ เออ ให้ อันนี้ไว้อยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวคือเรามาดูโมเดลกันต่อยาวเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นพัดลมนะ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้เปิดหรอก เออ ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละ มันกากมากเลยนะ นี่ก็คือจะมีโมเดลตั้งอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็นี่ครับชั้นบนครับ นี่ก็จะเป็นงาน Avenger ครับ เขาเรียกว่างาน Marvel X กับ One Piece นะ นี่มีตัวอะไรกันบ้างก็ลองดูกันนะครับ อ่าสำหรับในตู้ตรงนี้ก็จะเป็นนี่เลยเห็นไหมครับพ่อลูก เอ ด้านล่างลงมาครับก็คือจะเป็นไคโดกับอันนี้คือเป็นตัวของ พี เอส สี่ นะครับที่แถมมาในเกม ข้างล่างก็ยังมีอีกนะ แต่ว่าผมเอากล่องมาบังเอาไว้ นะ มาถัดมาข้างๆกันเลยครับ ก็คือจะเป็นเซต Avenger X Marvel อีกเหมือนกันนะครับ นี่ดู ก็คือจะประมาณนี้ แต่สังเกตไอ้ตัวนี้ตัวใหม่นะครับผมเป็นลูฟี่เกียร์สี่นะบาวแมนเป็นคู่ แล้วก็นี่ตัวนี้ผมชอบมาก มันสวยมากนี่ หลายๆคนอาจจะเห็นผมลงใน ไอ จี แล้วนะ ลงมาข้างล่างครับ อันนี้ก็จะเป็น ช่องของ ซูเปอร์นั่นเองนี่ ข้างๆครับก็จะเป็นงานเด็กนะ อันนี้ก็เก็บสะสมอยู่ งานเด็กยังหาไม่ครบนะ แต่ว่าหายากมากบอกเลย ข้างหลังก็จะเป็นแบบสาวๆกับลูฟี่นะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็นี่ช่องนี้ผมชอบมากเป็น โบอานะครับ นี่ เซตตัวนี้สวยบอกเลย โบอา ปู้มาข้างล่างครับผมกันนี้ก็จะเป็นของลอนั่นเองนะครับ นี่มีงานที่ผมสะสมเอาไว้ นะ เออ ต่อต่อมาอันนี้โอ้โหอันนี้เป็นเซตใหญ่เลยก็คือเซต ลูฟี่นั่นเองครับ ทีมหมวกฟาง X กับ Marvel นะครับ นี่มีตัวอะไรเป็นอะไรกันบ้าง ลองดูกันได้เลยนะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้เป็นงาน เรซินทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมเริ่มสะสมไว้ก็คืออันนี้จะเป็นลูฟี่แล้วก็มีเลลี่ด้วย ก็คือจะเป็นเซตตรงนี้นะครับ ข้างล่างต่อมาก็จะเป็นอันนี้ของ ซาโบกับ เอส นะครับนี่คู่พี่น้อง นี่แล้วก็ช่องนี้ในขวัญใจผมเลย ก็จะเป็นโคอาล่านะครับ นี่แก๊งโคอาล่าจะยืนอยู่เต็มไปหมดเลย นะกับซาโบ อันนี้ชิราโฮชิครับผมตัวใหญ่ แล้วก็มีโบอาแนบอยู่ด้วยนะครับ และนี่แหละครับก็คือโซนของโมเดลนะครับ ที่แบบเห็นอยู่ข้างหลังกันนะ เออ ถ้าเกิดว่าผมนั่ง ที่จะเห็นกันมุมบ่อยๆนะ ก็คือผมจะนั่งประมาณอย่างนี้ แล้วก็เห็นไหม ก็คือจะเป็นมุมประมาณนี้นะครับ ก็คือเห็น แต่นะครับ ผมยังสะสมไม่หมด มันจะมีหนังสือการ์ตูนด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมมีอะไรกันบ้างนะครับผม อ่าครับ เริ่มจากช่องนี้เลย นี่ก็จะเป็นนี่หนังสือประมาณนี้นะ มีติดตามตายนะครับ ผมมีมหาเวทนี่ มหาศึกคนชนเทพนะครับผมนี่ แล้วก็มีรอดูก็ได้นะครับ จริงมันมีข้างหลังอีกด้วยนะ นี่ก็คือมี Alice in Borderland ด้วย แล้วก็มีการ์ตูนอยู่ด้านหลังด้วยนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้ ส่วนข้างๆนี้นะครับ โอ้ชอบมากเพิ่งจะดูการ์ตูนใน Netflix ไปนะครับ หน้ากากเดนรกนะ อันนี้ก็จะมีอยู่ข้างหลังด้วย แล้วก็นี่ ชื่อมันอาจจะแปลกหน่อยนะ คือบอกว่ารักเธอสุดหัวใจยังไงก็ต้องฆ่านะ โอ้โหจริงๆนะครับผม มาข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นเซตสะสมนะ เป็นการ์ตูนเก่าเป็นมานะครับกับ Dragon Quest และข้างหลังเนี่ย อ่า ตรงนี้จะซ้อนเอาไว้ ผมจะมีเรื่องซามูไรพเนจรอีกนะครับผม อันนี้ก็ไว้เก็บเอกสารต่างๆ มาดูต่อ อันนี้เป็น Shaman King นะครับ บอกเลยว่า Shaman King ผมสะสม อันนี้เป็นเซตใหม่นะ ไม่ได้เซตตั้งแต่แรก และราคามันจะขึ้นแน่นอนนะ ใครดูอยู่ตรงนี้นะ รีบไปหาซื้อแน่เลย เพราะเพราะว่ามันจะลง Netflix นะครับผม นี่มีทุกภาคเลย ข้างล่างก็จะเป็นนี่ จะมี Death Note แล้วก็มีเรื่องอื่นๆนะครับ อ่าสำหรับช่องใหญ่ตรงกลางเลยนี่ก็คือ One Piece นั่นเองนะครับ นี่ เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับ One Piece นะ แล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นเซตนี่ครับกำลังดังเลย Spy X Family เจ้าสาวผมเป็นแฝดห้านะครับ นี่แล้วก็ยอดคุณนะ นี่จากต่างโลก อันนี้ฮามากบอกเลย สะดุดรักใจแฟนเช่านะครับ เออ ก็จะเป็นตรงนี้สะสมเอาไว้ ข้างล่างก็จะมีนี่การ์ตูนที่ผมให้อันดับหนึ่งในดวงใจอยู่นะ คือยายบะนะ เออ แต่ว่ามันเป็นเซตใหม่นะ มันไม่ใช่เซตเก่า เพราะเซตเก่าผมหาไม่ได้กับ Infection นะครับผม ข้างล่างก็จะมีครับ ก็คือเป็นฝีมือของคนไทย มีเรื่องกากีนะครับ นี่ แล้วก็ Berserk Berserk ยังไม่จบเลยจนถึงทุกวันนี้นะ แล้วก็ Rockman นะครับผม นี่ Rockman ส่วนด้านล่างสุดนะครับ นี่ก็จะเป็นนี่ เรื่องนี้ผมชอบมากเลยนะ จริงๆเนี่ยผมชอบมาก เออ แล้วก็นี่แหละครับ ยอดนิยม นี่ ดาบพิฆาตอสูรนะครับ นี่ ตรงนี้นั่นเองนะครับผม อ่ะไหนๆการ์ตูนแล้วเรามาดูดูการ์ตูนอีก อันนี้คือชั้นใต้วางทีวีนะครับ ก็คือมีนี่ เกมพระราชา มีหลาย ๆ เรื่องเลยนี่ ลองลองไล่ๆดูนะครับ นี่ผมจะไล่ให้ดู นี่ แล้วก็ชั้นที่สองครับ ผมจะบอกว่ามันเป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับฟุตบอลที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะ คือมหัศจรรย์สิงห์นักเตะผมว่ามันสนุกมาก อันนี้ก็เก็บอยู่ในห่ออย่างดีนะครับ นี่ แล้วก็การ์ตูนใหม่ตอนนี้นะ มหาเวทผนึกมารกำลังดัง แล้วก็มีพวกแบบเกมล่ามนุษย์หมาป่าอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะครับผมตอนนี้ก็เห็นไปสามส่วนใหญ่ ๆ เลยนะ ก็คือมีส่วนของคอมนะครับ ที่ไว้ใช้สำหรับตัดต่อทำงานนะครับ มีโมเดลโชว์ มีการ์ตูนนะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมว่าส่วนนี้น่าจะมูลค่าน่าจะแพงที่สุดแล้ว เอ้ย ไม่น่าแพงที่สุดไม่ได้ โมเดลแพงกว่า ถ้ารวมๆกันแล้วอ่ะ <laughs> อ่ะ มาดูกันเลยดีกว่าครับผม อ่ะ อันนี้ไม่ต้องกลับกล้องเลยก็คือนี่ นี่นั่นเองนะครับผมมี พี เอส ห้า แล้วก็ทีวี Sony นะครับผมสำหรับ พี เอส ห้า มาโดยเฉพาะ แล้วก็มันจะมีตรงนี้นะครับ ผมเอาหมอนเอาหมอนข้างมาไว้เผื่อไว้สำหรับอยากดูหนังเล่นเกมอะไรเงี้ยก็ถ้าไม่ได้นั่งเก้าอี้ตัวนี้นะ ก็จะเป็นได้นอนดูนอนเล่นได้ตรงนี้นะครับผม อ่า นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ และนี่แหละครับผมเป็นสตูดิโอของผมนะครับ ผมเป็นความสุขเล็กๆของผมนะ เออ ดีเดี๋ยวเราหมุนให้ดูแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบช้าๆกันนะ เออ จะประมาณนี้นะครับผมมูลค่ารวมๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่ามันเยอะ <laughs> มันเยอะนะครับ ก็หลายแสนนะผมใช้คำนี้เลยก็คือรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะ ซึ่งสตูดิโอผมณตอนนี้แล้ว ผมค่อนข้างที่จะพอใจกับมันแล้วนะ มีแสงมีอะไรที่จะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ผมก็รอดูครับว่าจะมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะ แต่ว่าตกแต่งใหญ่ๆ อย่างเช่นทาสีเปลี่ยนอะไรเงี้ยไม่น่าจะมีแล้วนะ เพราะว่า มันใช้เวลาค่อนข้างเยอะ แล้วก็อย่างนี้ผมก็ค่อนข้างพอใจแล้ว จะมีแค่ไอ้พวกโมเดลด้านหลังต่างๆเนี่ยมันอาจจะงอกเงยมานะ แล้วก็พวกหนังสือการ์ตูนต่างๆ พวกเนี้ยมันอาจจะมีแบบงอกเงยมา เพิ่มอีกนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทำตามหลายๆคนที่อยากจะดูกันแล้วนะครับ ว่าสตูดิโอของผมมันเป็นยังไงนะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็มีคลิปใหม่จะเป็นอะไร รอติดตามครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ